FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ FC หลาน้อยอุ้งอิงครับพี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่ชานนท์ ทีมงานเฮา กำลังเตรียมความพร้อมนะครับเซตระบบ เตรียมตัวทำการแสดงอยู่นี่แล้วครับเมื่อนี้วัดบุใหญ่ครับ อำเภอสูงเนินครับ หลังตรงข้ามกับซี่เกียรติแล้วพี่น้อง ซี่เกียรติสูงเนิน เป็นคิวการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแสดงขึ้นนี่ คิวนี้ณลานวัดบุใหญ่ จังหวัด นครราชสีมาครับ อำเภอสูงเนินพี่น้อง อย่าลืมให้แรงเชียร์แรงใจกันครับเมื่อนี้ เป็นการประสานงานและติดต่อประสานงานผ่านการแสดงของ เซียบีเอนเตอร์เทนเมนต์ครับพี่น้อง งานแรกแหกมัน ในรอบปีนี้ครับท้ายๆฤดูกาล เดือน
ถึงทางรายวายชีวาวัน
เมษายนพุทธทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมครับเบิ่ง
แม่มาทางนี้ก่อนนะแม่เด้อ นี่ประตูทางนี้เด้อประตู
จอทุกอย่างกำลังเตรียมความพร้อมแล้ว ได้ยินว่าฝนกำลังสิมาครับ วางช่วงเว้นแต่ว่าวันนี้บ่มาแล้วครับ
ให้โชคให้ลาภวาสนา
นี่
มาทางนี้พาลูกพาหลานมาเสี่ยงโชค
ครับโอ้ท้าวเวสสุวรรณสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอเขาลวก
นมัสการ เป็นงานปิดทองครับหรือว่าฉลองโบสถ์เพิ่นนี่ล่ะ
ทำบุญก่อน
งานหยังพ่อใหญ่นี่
ขอบารมีคนละ
เอา แต่สิงานวัดนั่นล่ะผมอยากอยู่งานอิหยัง งานอิหยัง ปิดทองฝังลูกนิมิตหรือว่าฉลองอะไร
บนาครับไปเป็นไหว้พระไหว้
หรือว่าฉลองพัดยศหรืออะไรสักอย่างหรืออะไร
ไหว้หลวงพ่อ
อ๋อ ครับ ทุกคนอยู่ในนี้ได้ประมาณโอ้ เตรียมนี้ก็ถือประมาณ 4-5 พันคนหมดแล้วครับบัตรการกุศลครับพี่น้องบัตรละ120 บาทอย่าลืมหมายแรงเชียร์แรงใจกันครับ ทีมงานเฮาตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมแล้วเพีย สดๆหน้างานแล้วครับ พี่น้อง คิวการแสดงที่นี่แหละครับ วัดบุใหญ่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่เขาเดินทางมาจากเมื่อคืนนี้เขาทำการแสดงอยู่ โรงเรียนไตรมิตรพิทยา
นี่หกตัวร้อยไปขายปลาหมึกเลยนะ
ตำบลสาพังครับ
ก็ขอขอบคุณนะทางคุณพี่ทั้งสองท่านที่ได้
อำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิครับ ระยะการเดินทางกลับมามื้อนี้ก็สิบ่ไกลปานใดแล้วครับ
เดินทางมา
ร้อยละร้อยไปๆนี่ละ
วันนี้ทำบุญเสร็จกลับบ้านไปที่นิ้วให้
พี่น้องเฮา FC
เดินไปแจกถอยได้กำไร
แถวนี้ก็มาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ
พังน้ำพังนองก็ขอให้กลายเป็นนาคจับพกจากสากก็ขอให้กลาย
สาวน้อยทำการแสดง
จับก้อนดินก้อนหินก็ขอให้กลายเป็นเพชรจะทำอะไรก็ให้สำเร็จให้มีเงินมีทองไหลมากายกองแต่บ้านแต่เมืองกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบัน
ณ เวลานี้ ประมาณ 3 ทุ่มจนถึงสอดแจ้งแล้วครับ บรรยากาศหน้างานตอนนี้สดๆแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยครับแต่ว่าบ่ตกแล้วครับแต่ว่ามีลม
ขอให้มีอายุขัยยืนยาวนานเหมือนนางวิสาขาให้มีปัญญาเหมือนอย่างพระสารีบุตรให้ได้ดีที่สุดเหมือนดังพระศาสดา
กันโชก ให้ไปแล้วหมดแล้ว
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้กราบไหว้อยู่กันจนทุกวันนี้นะครับขอให้โชคดีมีโชคขอให้โชคดีนะครับบริหารกัน
งานตัวนี้เป็นการติดต่อระหว่างเสี่ยบี้เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
วันนี้พี่น้องก็ทยอยกันมาเรื่อยๆเตะของดีให้ดังๆนะครับ
เสี่ยบี้ทีมงานเน่านี่ละ FC หรือว่าเจ้าของ
เตะให้มันดังๆ
ไม่รู้สัญญาณมันไม่เข้าเดี๋ยวเขาก็ไป
นาพระอินทร์จะได้ชื่นชม
มีปัญหาเรื่อง
จะได้อนุโมทนาเราเทวดา
ไฟเบอร์ออปติกเดี๋ยว เขาแก้ไขที่ต้นสังกัดหนึ่ง
ก็จะได้ลงมาสา ธุสาธุสาธุ
อยู่นู่นอยู่นู่น
ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเด้อเหมือนองค์อิน ใคร อยากมีชื่อเสียงโด่งดังก็ตีระฆังวัดไหนตีระฆังตีของให้มันดังดังวัดใดเขาสร้างระฆังเราก็ไปร่วมอนุโมทนา
ขอแสดงความ สวัสดีครับพี่ขุ มลุม
ให้ไป
จากการ
ไอ้บี้เอาให้ไป
ได้ยัง
หล่อระฆังนะ
เสี่ยบี้เอนเตอร์เทนเมนต์
ให้แล้วมั้ย
ให้แล้ว
นั่นแหละจะได้มีชื่อมีเสียงโด่งดัง
ขอบคุณ 50 คิวงานนี่ ปีหน้า50 คิวงาน
เสี่ยบี้
ข้ามวันข้ามคืนนะครับพี่น้องเอา
เสียบีเอนเตอร์เทนเมนต์ ล็อกไว้แล้ว 50คิวงาน
เก็บกลับไปเลย
สุดยอดบ่
จังบักสัง
กลายเป็นผู้จัดเลยอะ
น่าเป็นห่วงเป็นเหตุ
ก็ธรรมดา
เนี่ยเห็นไรไม่ทำก็ไม่เป็นไรดอก
เสี่ยบี้เอนเตอร์เทนเมนต์ครับแจ้งเกิดกับมื้อนี้แล้วครับ
นี่โอ้ยโชคดีมีโชคเดี๋ยวคุณพี่เด้อ
สิเกิดกับมื้อนี้ละ นะครับ
น่าดูตัวอย่างเขาเบอร์
ป๋าอ้วนเอฟ
เนี่ยดูตัวอย่างแม่ใหญ่เขาเนี่ย
คอนวอยที่แก่ที่สุดในประเทศสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
แม่ใหญ่เขาใจดี
ปีนี้ได้จักขวบแล้วพอ
เนี่ยเขาเรียกคนบุญนะครับพี่น้อง
62
อย่าทำหน้าตาเหมือนปลาบูทองเขื่อนเหมือนแม่ใหญ่คน
ปา ด ตาย
ยิ้มแย้มแจ่มใส
นั่งเตะปีบดังปังปังอยู่พี่น้องเอ้ย 62ปี
มากันวันนี้เชิญจากคุณแม่จ๋าสวัสดีครับ
ปีกายพลาอยู่ปีหนึ่งครับอยู่ว่าได้
โอ้ ยวันนี้มาคนเดียว
ป่วยอยู่เบิดปีรถปีกายเนี่ยยังเขา
พ่อบ้านไปไหนล่ะ
ป่วยอยากกลับมาวงสาวหน่อย
อ้าวพ่อบ้านเสียแล้วทำไมไม่เอาไปซ่อน
ย่ามใดที่จบฤดูกาลในเพียนานมากแล้วโอ้ เอาสู่ไปแล้วพอเด้อ
พ่อบ้านเสียแล้ว
ปีนี้เดี๋ยวยังเงินจัก 200,000เนาะ
แม่ทำบุญให้พ่อหนาเมื่อกี้นี้พ่อโทรมาหาฉัน
บ่ท่านเบิกเงินจักเทียครับ
บอกให้แม่มันทำบุญให้พ่อสัก
เงินเดือนฝากไว้น้ำลูกพี่ถ้าเบิกเอามือกลับบ้านเมื่อเดียวมานะ
ร้อยเด้อ
เบิกใส่เทละ100 200
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง อาการซื้อออกนะจ๊ะเด้อใส่บาตรเลย
ถึงขับรถ ถึงติดไฟโอ้ยมือหนึ่งโอ้
บูชาข้าวสาร
มือละ1,500บ่ยบ่หลุดได้พี่น้อง
กับข้าวให้ตื่นใส่บาตรแล้วทิ้ง
รถตะเภาธรรมดา
นั่นแหละทำโลด
เออ
อาจจะจองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินได้อย่างที่นะ
ครับเอาพี่น้อง
20 ตารางวาก็ได้เราจะได้มีที่มีตารางที่อยู่
ตอนนี้ท้องปลามนั่นกลับมา ได้ใส่
มีที่อาศัยก็ขอเชิญ
หรือว่าได้เปิดใส่ไล่ได้โดยเต็มร้อยแล้วครับ
และทำบุญเสร็จสับแล้ว ก็ขยับมาตรงนี้จับจองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินหรือจะบูชาสังฆทานจับจองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินกันที่ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
พี่น้องก็สิได้เบิ่งมือละ 2-3 คลิป ใครก็เก่าคือมือละคลิปอยู่ครับ ก็สิมีเอฟ ถ่ายทั่วไปแล้วก็ถ่ายหลังห้านบรรยากาศหลังห้านบนห้าน
และเชิญเด้ อคุณพี่มี
แล้วก็ คอนเทนต์หน่อยๆก็พอได้นั่นนะครับพอได้ตาม
รายใหญ่ไหม กิน
ก็ฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องนะครับตอนนี้
เอาใครอยากรวยบุญเศรษฐีนะจ๊ะตรงนี้
กำลังสิ 70,000 ช่อง 70,000 แล้วครับพอเดี๋ยวนี้ 60,000 กว่าแล้ว
อันนี้เขาเรียกบุญเศรษฐีนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
<laughs> 60,000 กว่า ก็ขอฝาก
เกิดจะได้ฉันใดเราก็จะได้มีดี
แรงเชียร์แรงใจกับพี่กับน้องคือเก่าแหละครับ ให้ได้แสน subscribe เร็วๆครับ
มีทาง
ตอนนี้เปิดสั่งรายได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อกลับมาทำคลิป
ตรงนี้แล้วเมื่อกี้คุณพี่นะประมาณ
โดยปกติแล้วล่ะ
200 ตารางวา 200 400ตารางวาแล้วพี่น้อง
บ่ปกติกับมือละคลิป ขัดปกติกับมือละ2 คลิปครึ่ง <laughs> เอา
นี่เพราะคนทำบุญเป็น เขาเรียกว่าคนทำบุญเป็นอันนี้พี่น้องเขาจะไม่ตามตัวคน
พูดล่ะ พี่น้องกำลังปีนป้ายครับทีมงานบอลมอน
เขาจะไม่จนตัวใครอย่างแน่นอน
โดยเอ็ดดี้ซาว พูดล่ะ
นะเชิญญาพุทธังแวะแวะแวะธัมมังแวะแวะสังฆังแวะแวะแวะเอาแวะมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงวาสนาใจเจ้า
กำลังเตรียมของครับ พูดล่ะตั้งพุ่นคณะกรรมการหรือวิทยากรวัด กำลังสีเรียก เชียร์
ของใช้ของสอยเบ็ดเตล็ด
พี่น้องมาทำบุญน้ำกันครับ
เราก็มีให้พี่น้องได้
อย่าลืมหมายแรงเชียร์แรงใจกันครับ
และเสี่ยงโชคกันแล้วก็ได้ร่วมกันนะพี่น้อง
สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่นี่ครับเมื่อนี้วัดบุใหญ่
ร่วมกัน คนละเม็ดคนละใบ
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
นะจ๊ะพี่น้องเด้อ
แสดงตั้งแต่3 ทุ่มตรงฮอด
จับจองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินใครอยากร่ำอยากรวยเกิดมาชาติหน้า
สอดแจ้งโคโลแล้วพี่น้อง มาหายแรงเชียร์แรงใจกันครับ เอาพี่น้อง
รวยที่รวยทางรวยไม่นานก็พอดี
พูดนะสนามกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ
เราจะได้มีที่อยู่มีที่ทำกิน
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้าจังว่ากันไหม
บางท่านเกิดมาไม่มีที่อยู่ นี่เขายังบอกว่าเจอวัดล้าง
พูดนะ
ก็ช่วยกันสร้างวัดล้างก็จะมาล้างตามวัดเจอคนเจอทรัพย์ก็จะไปสร้างกรรมไทยกรรมมัน
เจอกันใหม่ได้นะครับ บ๊ายบายครับ
บางคนเกิดมาเป็นบ้าเป็นใบ้เดินประเบิดประบา